คุณนายนี่เค็มจริงๆ
พี่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะ ไม่รู้ว่าจะห่วงไว้ทำไม
ผมรู้ผมคิดว่าคุณนายเขาจะเก็บที่ของเขาไว้ทำนาครัว ผมพูดถูกไหม
นาเกลือ
เกลือ ใส่ก็ใช่ว่ะ
ครับท่า นาเกลือนาเกลือนาเกลือ
ผมจนปัญญาผมทำไม่เป็น
ขับแล้วง่วง
เอ้า ชอบไม่เป็น
เออป้าเอาของขึ้นรถเหรอจอร์จป้านี่ช่วยกันหน่อย
ไปเว้ยไปเอาของขึ้นรถ
ของขึ้นรถ
ไป
ขึ้นซะ
เออ
เก้าอี้นี่ไม่ต้องเอาเก็บไว้เก็บไว้ เออแล้วก็นั่งอยู่นี่ไม่ต้องขึ้นเราอะซ่อมรถอยู่นี่ตาหนอม
ไม่ใช่หมายความว่าจะไปกันสามคน
อ๋อกูง่วงแล้วกูจะไปนอน
แล้วปล่อยฉันอยู่คนเดียว
อ้าวก็อยู่กับรถไงคนเดียวที่ไหนเล่า จะขับไปไหนก็ขับไปสิขับไปเลย
ชื่อครับ
ไปเคน
เฮ้ย ยศมึงกล้าทิ้งลุงหนอมไหมเคน ไป
ผมไม่ได้
กล้าทิ้งวัว
ผมไม่ได้ทิ้ง
มึงปล่อยมันนอนอยู่นี่อ่ะ
นั่งได้ไหมเคน
ได้ครับ
นั่งไปอ่ะไปแล้วไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ของ
เฮ้ยนอนนี่ก็ได้เว้ย
เอ้ยบรรยากาศดีนะเว้ยฝนตกอย่างเงี้ยนอนนอนไป
เฮ้ย พวกนี้เช้ามึงเจอกูแน่มึงเจอแบบนี้อย่างนี้แน่เว้ย มีเมียดีก็เหมือนแม่มีเมียแย่ๆก็เอ้ยนอนนี่ได้วะ
สตีฟก็ได้ข้อมูลมาว่าจอร์แดนไปใช้บัตรเครดิตที่เมืองไทยค่ะคุณแม่
ข้อมูลผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดแล้วค่ะคุณแม่ เพราะว่าจอร์แดนโทรมาอายัดบัตร บอกว่าทำบัตรหายที่เมืองไทย คุณแม่ยังฟังอยู่หรือเปล่าคะ
ฟังสิ
ใจเย็นๆค่ะคุณแม่
คุณแม่คะ จอร์แดนอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
แม่ไม่รู้
คุณแม่จะมาปิดหนูทำไมคะ
ก็แม่ไม่ได้ปิดนี่นะ
คุณแม่รู้ไหมคะ ตอนนี้ที่นี่กำลังวุ่นวายกันมาก ญาติฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขาเป็นคนที่มีหน้ามีตากันทุกคน และตอนนี้สตีฟไม่รู้จะเอาหน้าไปมองใครแล้วค่ะ
นี่แม่ไม่รู้จริงๆนะเอาละแล้วแม่จะคอยตามข่าวไอ้เจ้าหลานตัวดีให้นะแค่นี้ละพูดนานน่ะมันเปลืองเงิน พล
ครับยาย
ที่จะปิดไอ้หลานตัวดีนี่เป็นนานแค่ไหนวะฮะ
โอ้ยคุณยายครับ ความลับมันไม่มีในโลกหรอกครับ อีกบ่โดนพวกนั้นเขาก็ต้องหูจนได้ <laughs> แล้วคุณยายสิเดือดร้อน เช้าๆนี่เอาข้าวต้มนะยายเนาะ
ไม่เอาว่าไปไกลๆแล้วล้มไม่ดีเดี๋ยวก็ยันให้เขาหรอก
โอ้ยข้าวต้มก็บ่เอา ย่างเสียเฮากินโอวัลตินอยู่
ไอ้คาร์บอน
เบตตี้ว่าให้มันจบแค่นี้เถอะค่ะ จอแดนทำแบบเนี้ย เบตตี้ก็รู้แล้วว่าจอแดนเขาไม่ได้แคร์เบตตี้เลย
ไม่ได้นะเบ็ตตี้ งานแต่งลูกกับจอแดนยกเลิกไม่ได้ Dad สัญญาจะเอาตัวจอแดนกลับมาโดยเร็วที่สุด
เอาบัตรโทรศัพท์ไป เอา302ใบใช่ไหม อ่ะ
เติมเงิน301ใบค่ะ
อ๋อ อ่ะอึ๊บ
ลุงซื้อบัตร1ใบ
เหรออ่ะ300ใช่ไหม อ่ะ เติมเงินใบครับ เหรอเอาเท่า300อ๋อ
ตาแท่งตาแท่ง
ฮะ
เพิ่งจะเห็นกับตาวันนี้เองนะไอ้ที่เขาเรียกว่าขายดีมันเทน้ำเทท่านั้นเป็นยังไง
เห็นไหมเชื่อฉันหรือยังมีเท่าไหร่ก็ขายหมด
นั่นสิป้าถ้าขายกันได้อย่างนี้ทุกวันทุกวันนะเองหน่อยพวกเราคงจะสบายนะแล้วก็ลืมตาอ้าปากได้สักที
ใช่
สงสัยพวกเราต้องลงทุนเพิ่มแล้วป่ะนี่มันจะหมดแล้วนะเนี่ย
ฉันพูดได้เต็มที่เท่านี้ละจ้ะ
เหรอเอาไว้ก่อนแล้วกันอ่ะมา เหรอ2ใบ300ใช่ไหมอ้าว2ใบ
คนนี้เคยมาซื้อแล้วนี่
อุ้ยจะบ้าเหรอพ่อเคนแหมเขามาซื้อแล้วเขายังมาซื้ออีกทำไมมันคนละคน
พ่อเคนลงทุนด้วยไหมเอามา
เออจอชสนใจจะลงทุนไหม
ลงทุนอะไรครับ
เอ้าก็นี่ไงซื้อบัตรโทรศัพท์มาขายไงเราลงทุนร่วมกันยิ่งซื้อเยอะเขาก็ยิ่งลดให้เราเยอะ
ใช่ ใช่ จอดเลยแบบซื้อมานะพอขายไปได้กำไรนะก็มาแบ่งหารกันเนี่ยแล้วคนละหุ้นละหุ้นแล้วแต่หุ้นใครมากใครน้อย
แล้วมันแบบว่าซื้อมาเท่าไหร่มันก็ขายหมดนะมันขายดีเหลือเชื่อว่ะ
เนี่ยหมดไป 2-3 กล่องแล้วนะขนาดเพิ่งเริ่มขายนะเนี่ย
ขอผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ นี่ไงนี่ไงอ่ะ
สนใจเหรอจอช
เปล่า อยากจะรู้ทำไมมันขายดีอะไรขนาดนั้นทำไมคนไทยคุยโทรศัพท์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อุ้ยพ่อจอยมาอยู่ตั้งนานยังไม่รู้อีกเหรอจ๊ะคนไทยอ่ะช่างเมาจะตาย
ใช่ นู่นไงตัวอย่างเสื้อเขียวๆน่ะ
ว้าวไอ้นี่นี่
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะมันเป็นปัจจัยที่6แล้วไหมจอร์จ
ใช่ถ้าเราเคยมีนะขาดไม่ได้
ใช่
นี่นางจอยนะมันยังแอบมีไว้เครื่องเลย
ไอ้จอร์จโทรศัพท์มือสองเนี่ยนะตอนนี้ถูกมากๆเลยบางทีเนี่ยนะมันเอามาแจกฟรีเลยก็มีนะเว้ย
ที่มันก็ไม่น่าจะขายดีขนาดนี้
เท่าไหร่
เอ๊ะ
อ้าวตายแล้ว
คนนี้เคยมาซื้อแล้ว
มีคนละคน
เยอะมาก
ไง ได้เยอะไหม
เจบัญชีครับ
นี่ครับเจ๊
เออซื้อกลับมาได้เยอะดีนี่
พวกผมตะเวนซื้อกันเป็นทีมนะเจ๊ ถ้าขายจริงๆน่ะได้ไม่เท่านี้แล้วครับ
อ๋อเหรอ
แต่ก็ระวังนะอย่าให้ผิดสังเกตนะ ขายดีมากๆมันจะมีพิรุษนะเว้ย
เออใช่ใช่ระวังให้ดีนะ
เจ๊ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ใช่ครับงานนี้มันงานแรกซะเมื่อไหร่ล่ะครับเจ๊ นี่นะในช่วงที่เงินฝืดอย่างนี้นะผมโทรเช็คจากหม่อมอุย
เนี่ย
แล้วก็ในหน้าหนังสือพิมพ์
ชื่อหม่อมก็ยังอ่านผิดเลย
อ๋อ ขอโทษครับ เนี่ยข่าวสารบ้านเมืองอย่างเงี้ยมึงต้องดูมั่งมึงต้องรู้เขาไว้รู้เปล่า
ครับ
กูนะมาจากบ้านนอกกูเป็นเด็กบ้านนอกแท้ๆนะแต่กูศึกษา
ครับ นับต่อ
นับต่อ เจ๊ครับ แต่ตอนนี้ผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องออกเงินกู้นอกระบบแล้วนะครับ
ฉันรู้
ทรมานมานานจนนอนละเมอ เกิดมาไม่เคย ใครเท่า
ปล่อยทิ้งไว้ มีแต่วัยรุ่นมาทำอะไรที่ทำที่บ้านไม่ได้สกปรกรก มีโอ้
แล้วรกขนาดนี้จะปรับปรุงไหวเหรอเนี่ย
ไม่มีปัญหาช่วยกันทำแป๊บเดียวไม่ยากผมดูมีต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่ถึง10 ต้นแป๊บเดียวก็เสร็จ อยู่ที่คุณนาจะยอมหรือเปล่า
ไกลขนาดนี้ใครจะมาเล่น
เดินกลับไปทางนี้เดินต่อไปอีกนิดหน่อยจะถึงซอยข้างล่างตลาด
เป็นไรอ่ะ วิญญาณนักพัฒนาเข้าสิงเหรออยู่ดีถึงอยากพัฒนาชุมชนนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะ
ผมสงสารเด็กๆเด็กๆไม่มีที่วิ่งเล่นไม่มีที่ ออกกำลังที่เล่นกีฬา ผมพูดถูกไหม
ถูกแล้ว นี่มันต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ
ผมถึงต้องรอคนรวย ยกให้ฟรีๆไง
ทำไมนายไม่ไปลองขอแม่ยกของนายดูอะ ออดอ้อนไม่กี่ทีคงจะได้แล้วมั้ง
แม่ผมยกผมไม่ไหว
พูดถึงใครก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ
รัมพาเจรัมพา
จะมีใครอีกอะ
ตกลงคุณจะยอมคุยกับแม่คุณให้ผมไหม
ฉันถามจริงๆเถอะ นายจะทำที่นายต้องการอะไรอ่ะ
ไม่ ทุกคนที่นี่ดีกับผมกับเคนมากๆ ผมทำอะไรที่จะเป็นการให้คืน ผมก็อยากจะทำให้ เพื่อเวลาที่ผมกลับบ้านไปแล้ว ทุกคนที่นี่จะได้ไม่ลืมผม